เลปตินคือฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกอิ่ม เกรลินคือฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกหิว เวลาที่เราหิวเกรลินจะหลั่งเลปตินจะหยุด แต่เวลาที่เราอิ่มเนี่ยจะตรงข้ามเลปตินจะหลั่งและเกรลินจะหยุด เพราะเวลาเรา fasting เนี่ยเราจะทำให้ร่างกายของเรา sensitive หรือว่าอ่อนไหวต่อฮอร์โมนเลปตินมากขึ้นทำให้เราอิ่มได้เร็วขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยคนที่อ้วนนะครับคนที่มีไขมันเยอะเนี่ยควรจะอิ่มมากกว่าคนที่มีไขมันน้อยถูกไหมเพราะเขามี adipose tissue หรือเซลล์ไขมันเยอะเซลล์ไขมันมันหลั่งเลปตินออกมา นี่คือทำทฤษฎีมันควรจะเป็นอย่างนั้น แต่แล้วทำไมมันไม่เป็นอย่างนั้นล่ะทำไมคนที่อ้วนหรือมีไขมันเยอะ ถึงได้หิวมากกว่าคนที่บางทีหุ่นดีหรือผอมหรือสุขภาพดีมีกล้ามด้วยซ้ำทำไมบางทีหรือหลายครั้งมันเป็นอย่างนั้น เพราะสมองของเขาไม่ sensitive ต่อฮอร์โมนเลปตินอีกต่อไปแล้ว ฮอร์โมนเขา imbalance ครับ สมองของเขาเนี่ยต่อให้เลปตินหลั่งออกมามากเท่าไหร่มันก็ไม่รับสัญญาณ แล้วทำยังไงให้ฮอร์โมนให้สมองรับสัญญาณฮอร์โมนเลปตินจากไขมันได้มากกว่าเดิมว่ามันอิ่มแล้วนะอิ่มแล้วนะ fasting ครับ เขาพบว่า fasting ทำให้เราเนี่ย sensitive สมองของเรานะครับ sensitive ต่อฮอร์โมนเลปตินที่ไขมันหลั่งออกมาได้มากขึ้นทำให้เรารู้สึกอิ่มได้เร็วขึ้น และหิวน้อยลงครับผม นี่คือที่มาว่าทำไมถึงอยากให้ทำ